ประกอบเพลง
The Power of the Dream Team
เขาให้ประกาศ
ขอเสียงตบมืออะไรอย่างงี้นะ ขอ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุด น้อมถวายอาลัย
ได้ยินเสียงปรบมือเลยลูก ขอเสียงปรบมือดังๆ เลย หมดแรง หมดแรง
สะเทือนฟ้าสลดทรวงสงบเหงา สุดหมองเศร้า อาลัยโศกวิโยคแสน แผ่นดินนอง
ไปกลางๆ เด้อ ไปกลางๆ
เนืองน้ำตาทั่วดินแดน มิคลายแคลนเศร้าฤทัยทั่ว
อ่ะ กระจายแถวเลย กระจายแถวเลย
พระแม่เจ้าลาลับกลับแดนฟ้า ดั่งแสงจ้ามืดดับทุกแห่งหน ดั่งเดือนลับดับแล้วในบัดดล น้ำตาหม่นเอ่อกมลด้วยอาลัย พระกรุณาแผ่ไพศาลไทยทั่วหล้า ทรงนำพาปวงประชาสุขสดใส พระเมตตาหลั่งรินรดพสกไทย ชโลมใจเหล่าราษฎร์คลายลำเค็ญ จากดวงจันทร์คู่ฟ้าราชาปราชญ์ สู่วิมานทิพยมาศจรัสเด่น สถิตในใจประชาให้ร่มเย็น พระทรงเป็นพระแม่ไทยตราบนิรันดร์
สถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พอจบเพลงเนี้ยมันต้องสต็อปแป๊บนึงก่อนน่ะ ไม่ต้อง ดังๆ ดิ ดังๆ ก่อน ดังๆ ไปก่อน ดังๆ ไปก่อน
ข้าพระพุทธเจ้า เทศบาลตำบลร่วมจิต โรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลร่วมจิต ขออนุญาตทำการแสดงพิธีเปิด
ใช่ขั้นนิดนึง
โครงการแข่งขันกีฬาสีสถานศึกษา
ก็มันจะเราค่อยเพย์ต่อ
ในสังกัดเทศบาลตำบลร่วมจิต ประจำปีการศึกษา 2568
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนอกรอบ ก็เมื่อวานก็อยู่อย่างเงี้ยใช่พูดขั้น
การแข่งขันกีฬาคณะสี โรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลร่วมจิต ประจำปีการศึกษา 2568 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนร่วมจิต โรงเรียนอนุบาลร่วมจิตวิเทศศึกษา โรงเรียนร่วมจิตวิเทศศึกษา กิจกรรมที่ส่งเสริมศักยภาพในการออกกำลังกาย และการมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย มองเห็นคุณค่าในตัวเอง มั่นใจและกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม พวกเราขอนำพาทุกท่านเข้าสู่การแสดงพิธีเปิด กีฬาคณะสีละอ่อนเกมครั้งที่ 16 ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยครับ
เธอจะทำเธอก็ทำได้ เธอจะทำอะไรก็ได้ เธอจะไปเธอก็ไปได้ อยู่ที่เธอจะไปหรือเปล่า
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สวย ลดเสียงทำไมล่ะ ดังๆ ดังๆ
ย่อเข่าลูก ย่อ
เลิศมาก เลิศมาก
จริงคุณครูไม่บอก ย่อเข่า
เออ
เอ้ย พี่ๆ ก็ปรบมือให้ด้วยนะ เยี่ยมมาก
พี่ๆ ปรบมือตลอดเลยลูก สีเขียว